โอ้ยขาเนี่ยมันยาง ยางไว้ถ้าขาเหียนเหียนนะ ใส่จักโบกเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องตาฐาคนดูคนมันบ่อยู่ซื่อๆคือแขวเทิงๆสุผู้สุคนครับผม คลิปนี้ตาสิพามาเข้าสวนสุขทุ่งนาเมียหลวงเลาแอ่วอยากกินกล้วย ตา ผะเสียกมาพ้อหน่อไม้
พี่นาเก็บเห็ด เตรียมกระตามาหาบรวด เก่งแท้วะ จับหน่อไม้กระขาด
อ้าวเก่งอะเนาะมันบ่ได้แล่นไปไส
เนี่ยบัตสิบา
หาเป้าหมายที่ต้องการ
ก็เอาหรอบอกกล้วยหน่อยนี่ เพื่อน
บ่ถูกใจนางเทิงน้อยเทิงสั้นมันบ่เป็นตาแซ่บ
ส่วนเครือนี่ก็ ยังบ่ทันได้เตือง ของใหญ่ก็มีครับหอยอ้วนต้นอยู่ผุนกล้วยข้างกล้วยดำกล้วยแหล่โอ้เครือนี่ออกเลยเว้ย มาอาทิตย์ก่อนบ่ทันออกเลย แย่แล้ว ไหนเดียว
และแล้วก็เฮ็ดให้นางต้องยืนหยุดชะงัก ชี้มืออยู่วับวับคือสิถูกใจเลาแรง มานี่มาพี้เสียงเลาเอิ้น
อีหลาพ่อหยังอีหลาเมียหลวง ฮะ อีหลาพ่อหยังคือเนี่ยเบิ่งจ้องดีแท้ ไหนไหนโอ้ย
แตก
สุกข้าเขี้ยแตกตีแพ่แง่ผ้าหญ้าอยู่ เอา เพี้ย ง่ายคัก สุกพอ เออง่ายง่าย
ถูกใจเลาหลายยิ้มเป้ยเป้ยแข้วแห้งอยู่เบิดปี ที่สำคัญปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์
ยิ้มหวานเนี่ย
ขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม